รองเท้าขาว ใส่แล้วหม่นหมอง ไม่สวยงาม รีวิว ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ในครัวเรานี่เอง ดูกันเลย เดี๋ยวเราจะต้องใช้อะไรบ้าง นี่เลย ติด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  นี่นะคะ อันนี้เลย เสร็จแล้ว ขัดคราบตรงส้นเท้า รองเท้าขาวเนี่ยนะคะ นี่วิธีง่ายๆของเราเลยก็คืออันนี้เลย และวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ในการขจัดคราบ ไวรัส ก็คือ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก เชื้อนี้มันยังก็ ดูแลความสะอาดให้เราได้ รองเท้าใหม่ รองเท้าทนนานสวยงามด้วยนะคะ นี่คราบดำอย่างนี้ นี่เลยโดยช่วยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขัดถูไป ขัดถูไป อันนี้ด้วยนะคะ ความสะอาดรองเท้าเรา รองเท้า ขาเป็นส่วนที่ เรา ใช้ ขาในการทำงานต้องขอบคุณขาที่มีให้เราได้ใส่รองเท้า ได้เรามีให้เราเดิน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรองเท้าเราให้เอี่ยมอ่องอยู่เสมอ นี่นะคะ ก็เริ่มใหม่แล้วนะคะ ส่วนเวลาตาก เราก็ค่อยเอาทิชชู่แล้วก็ตากแดดไว้นะคะ ซับๆรีบซับให้แห้งนะคะ รองเท้าเราก็จะได้รองเท้าใหม่ นี่ใหม่ขึ้นกว่าเดิม